รีวิวห้องในโรงแรม ตะวันนารีสอร์ทเพชรบุรีนะฮะ เหมาะสำหรับการมาดู
รีวิวก็มีโรงแรมก็มีนะ
งานพลุพระนครคีรีมากๆนะฮะ
รีสอร์ทเพชรบุรี
เพียงคืนละห้าร้อยบาทเท่านั้น
นี่
เชิญรับชม
ดูทุ่งนาสวยงามเลยนะ
นะครับ
บอกแล้วว่าคุ้มราคามาก สวยมาก นะครับผมพาชมห้องน้ำนะ มีผ้าเช็ดตัวอะไรจริงๆมีสองผืนนะ พอดีผมเพื่อนยืมมาผืน ห้องน้ำก็ โล่งสวยใช้ได้นะครับ ราคาห้าร้อยบาท โอเค นี่ครับ